สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 14 นะคะ กุมภาพันธ์ คุณได้พลังงานนะคะ คิงถือถ้วยกลับหัวส่วนเขาเป็น 10 ดาบนะ วันนี้นะคะมีโอกาสที่ได้จบนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์ที่อาจจะเรื้อรังมานานหรืออาจจะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ที่คาใจคุณสองคนนะ ไม่มองว่าแฟนเลือกที่จะจบปัญหานะคะ เขาอาจจะยอมนะคะอะลุ่มอล่วยแล้วก็ทำตามคุณนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยเป็นคิงถือถ้วยกลับหัว ไม่มองว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่งอนเขานะคะ แล้วก็รอคอยให้เขาจบปัญหาให้คุณ วันนี้แหละเขาจะจบปัญหาให้นะ แล้วก็ได้พลังงานนะคะ ask for help from others ถ้าคุณสองคนมีปัญหาที่หนักใจและไม่สามารถเคลียร์กันเองได้เนี่ย จักรวาลแนะนำนะคะ ให้มีคนกลางนะคะ ในการช่วยไกล่เกลี่ยเจรจานะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น หาทางออกได้นะคะ หาตรงกลางได้เนาะ แล้วก็มีพลังงาน worth waiting for ตรงนี้ก็แปลตรงตัวเลยนะคะ ว่ามันจะคุ้มค่านะคะ แก่การรอคอย แล้วก็คุ้มค่ากับที่คุณลงทุนลงแรงนะคะ คบหากันมานานนะ เมื่อปรับความเข้าใจกันได้แล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะคะ